โอ้ดู รถสวยมาก ดูพอกลับมาหันหน้าเมียปุ๊บ
สวัสดีครับผม มาแล้ว พามาเที่ยวงานสมโภชศาลหลักเมืองปทุมนะครับ ของกินหลายขนาดพี่น้องมันก็เอ้ยหอยทอดเลยนะ หอยทอดหอยทอด โอ้แม่ค้าเสียงสุดยอดเลย ไปบางร้านอื่นพี่น้อง คนหลายเลยพี่น้องขนาดไม่ได้ฝนตกแบบลิ่นๆนั่นแหละ โอ้ คนหลายครับ ของกินก็หลายครับ ร้านค้าหลากหลายขนาดเลย ดูนะ มีแบบเต็นท์มีนั่นฝนตกไม่ต้องกลัวพี่น้องไม่ต้องห่วงเลยเดินเที่ยวได้ปกติครับผม มีเต็นท์แบบเป็นโดมสูง นะ โอ้ยยำ ยำ ป๊าด ม่วงเบา ของเปรี้ยวของเปรี้ยว ผู้สาวก็หลายหลายพี่น้อง ไปช่วยได้ดีมากปัน ไปทางไหนดี ซ้ายหรือขวา ทางไหนดีทางไหนดี ปึ๊บ ซ้ายหรือทางไปใส่หน้าทางนี้ ไปทางไหนดีเนาะ เดี๋ยวรอกัน ดูเบิ่งคนเนี่ยคนหลายเลยนี่ มาแล้วน้องหวานมาแล้วโอ้ยน้องหวานนั่งรถเข็นสบายเลย ไปเรื่อยๆพี่น้องถ่ายแบบเรื่อยๆเลย ไม่ต้องตัดต่อยังมากมายหรอก เบิ่งไปเรื่อยๆพี่น้อง น่าเที่ยวนะครับผู้ใดหาหม่องเที่ยวอยู่ตอนนี้ หลากหลายขนาดพี่น้อง กับข้าวก็หลาย เบิ่งคน ย่างต่อแถวกันเป็นปวกเลยพี่น้อง เอียงนอนนี่ ขนมนั่นนี่ ขนมจาก หอมโอ้หอมขนาด หอมเลยไอ้นี่ หลายเลยพี่น้องร้านค้า ดูนะเต็มหมด ไปใส่ผลกันได้ปะ เดี๋ยวนะไปเลี้ยวใส่ผลกัน โอ้สองคนซื้อยังอ่ะบาโย บาโยกับ เจ๊เจี๊ยบ โอ้ <laughs> ไปซื้อน้ำปานะ น้ำซ่า มือคนพี่น้องโอ้ย หลายครับ ย่างต่อแถวกัน บาโยกับเจ๊เจี๊ยบถ่าซื้อน้ำปานะ
เอาไปเถอะเล่นนะ
เครื่องเล่นก็มีพี่น้อง
เล่นนะ
เวทีก็สร้างหมด
เอาจบแล้วเหรอ
โอ้สาว
อ๋อ
เอ้า <laughs> จบแล้วจบแล้ว
ลองกินไหม
มเหสีอยากกินไอ้ ยังก็ไก่วิ่งแซ่บเหมือนกัน ไป สาวได้ก็มาเลือกเอา โอ้ก็เป็นตาแซ่บเลยล่ะพี่น้อง เป็นตากรอบอยู่ มันคือเสียงตาเบิ่งกันเป็นตาย่านแท้มานี่ก็ได้ <laughs> เราอยากทายเด้อลูกพี่
ศิลสิทธิ์เหรอ รอ
พูดอะ ให้เขาใช้กล้อง เป็นตาขายดีอยู่ดอก เทลงยังไงกับเบิด อันนี้อะไร น้ำนมข้าวโพดพะนะ เมืองลาน จัดร้านได้งามคัก มึง ได้ทั้งบ้าน <laughs> ในบ้านเขาจะเล่นเฮียหน่อยบ้าง เฮ็ดได้คือคักเบิ่ง นี่ลูกชิ้นจัมโบ้ หน่วยบักใหญ่ ใครอยากไปเที่ยวไปเที่ยวได้พี่น้อง ไปแล้วครับสวัสดีครับ